ครูดีครูดีครู ดี ครู ดี ไม่มี อบายมุข ครูดีครูดีครู ดี ครูดี
ครับชื่อคุณครูธีรนัยศรีส่องนะครับจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101เขต2นะครับก็วันนี้ที่ได้มารับโล่ในปีนี้นะครับก็ตื่นเต้นและก็ดีใจมากๆนะครับกิจกรรมในวันนี้ก็ ยังมีอะไรอีกหลาย ๆ อย่างให้ได้ทำนะครับผมได้แลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆครูนะครับว่าหลังจากที่ได้เริ่มโครงการมาแล้วเนี่ยแต่ละคนลงสู่ปฏิบัติยังไงบ้างจนกว่าจะมาถึงเส้นทางในวันนี้ก่อนที่จะไปรับโล่ในปีนี้นั่นเองนะครับก็ทั้งดีใจและก็ตื่นเต้นรวมถึงอยากแสดงความดีใจกับเพื่อนๆครูบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านที่ได้รับโล่ในปีนี้ด้วยนะครับผมนี่ก็เป็นความรู้สึกของผมครับ ครับ เป็นความรู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ปิติดีใจมากๆเลยครับเป็นหนึ่งในโอกาสสำคัญในชีวิตเลยก็ว่าได้ที่ได้มาที่นี่นะครับเป็นความซาบซึ้งในฐานะที่เป็นคนไทยนี่ก็จะเป็นความทรงจำที่จะจำไปตลอดเหมือนกันครับว่าครั้งหนึ่งเราได้เคยมาที่นี่มาในฐานะ ครูผู้อารีนะครับไม่ใช่ฐานะครูธรรมดาด้วยพร้อมกับบุคคลที่ร่วมอุดมการณ์ด้วยกันในวันนี้ครับผม ในฐานะความเป็นครูนะครับผมมีความรู้สึกว่าการเปิดกว้างในสิ่งเหล่านี้ที่มากเกินไปแล้วให้เข้าถึงง่ายจนเกินไปเนี่ยมันส่งผลเป็นวงกว้างหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวนักเรียนตัวคุณครูหรือแม้กระทั่งประชาชนทั่วไปครับการเข้าถึงในส่วนที่เป็นอบายมุขง่ายเกินไปมันจะเป็นผลด้านลบและก็เป็นวงกว้างมากๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าจะเข้าถึงง่ายเกินไปส่งผลต่อพฤติกรรมไหมการเรียนหรือความสนใจอะไรหลายๆอย่างที่อยู่ดีๆมีส่วนนี้เข้ามาดึงจุดสนใจไปบางครั้งอาจจะสามารถถึงขั้นตัดโอกาสดีๆของเด็กหลายๆคนนะครับที่เขาหันผิดด้านเพราะว่าความที่เขาเข้าใกล้ในส่วนนี้มากเกินไปครับพลาดโอกาสทางการศึกษาหรือบางคนที่มีความสามารถเป็นนักกีฬาแต่เขาต้องมาโดนยาเสพติดหรืออะไรเงี้ยครับทำให้เขาเสียโอกาสด้านนี้ไปเลยก็มีก็เลยมีความคิดเห็นว่า ไม่ค่อยเห็นด้วยในด้านนี้สักเท่าไหร่นะครับว่าการเปิดกว้างแบบนี้มากเกินไปมันส่งผล ด้านที่ไม่ดี นะครับมันเข้าถึงง่ายเกิน ครับ
ภูมิใจ ไม่เป็นทาสเมาภูมิใจไม่เป็นทาสควันภูมิใจไม่ติดพนันภูมิใจ ซื่อตรงต่อตนเองภูมิใจ